มาเล่นหมาป่ากันนะคะทุกคนวันนี้เราจะทำคลิปลงเยอะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทาง ไปแต่เช้าเราไปกรุงเทพนะทุกคน เราก็น่าจะไม่ได้ลงคลิปแล้ว จะถ่ายดองไว้แล้วเราก็จะมาลง ทุกคน อันนี้เราดองไว้เพราะว่าเรากลัวโควิด เราไม่ได้ดองไว้ เรื่อยๆ ต้องเข้าใจกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็คือไม่ได้ลงคลิปยิ่งช่วงสงกรานต์นะยิ่งไม่มีเวลาลงคลิปเลย ถึงหนึ่งพันเนี่ยเราจะปรับปรุง
ขอของหน่อย
แน่นอนเลยหนึ่งพันก่อนแน่ มันต้องหนึ่งพันมาสตาร์ก่อน ตายยืนยืนนิ่งๆค่ะยิงไปเลยค่ะ สวยมากซ้ำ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 อย่างน้อยซ้ำ ช่วงนี้เราจะไม่ยุ่งกับช่องอื่นแล้ว เราจะเอาช่องตัวเองให้รอดค่ะ เราจะไม่แบบ ไปสนับสนุนช่องอื่นแล้วนะคะ เพราะมัน มันไม่มีกระแส มันมีแต่แย่ลง
skill cooldown อยู่
เรามาไปหมดช่องอื่นแค่นี้ช่องนี้เนาะ ต้องเข้าใจ ช่วงนี้เสียงแหบนะคะทุกคนเสียงไม่ค่อยไหวเลย บางคนก็เสียงไหวบางคนก็เสียง เสียงเท่เราเท่ เนาะ มา ตอนนี้บ้านเราก็มีงานเหมือนเดิมนะทุกคนเลยทำไมไม่ได้ลงคลิปเยอะ โอ้ยตายสองหนึ่งเนาะ เราเลือกปืน มา ไปกรุงเทพพรุ่งนี้เราจะลงคลิปแบบบ่อยๆเลยค่ะทุกคน เราจะไปเที่ยวหลายที่เลยค่ะ นี่มันเหลือสองหนึ่งอ๋อ ถ้ามันเหลือหนึ่งหนึ่งได้อยู่หนึ่งไม่ไหว แต่ก็ตึงนิดนึงละมั้ง โอ้โหขึ้นมาตรงนี้แล้วได้แล้วเหรอน้อง คือเพื่อน เออตาย เรารู้สึกว่าเพื่อนมันตึง เออเพื่อนเรากดกัน แต่เราต้องเอาชนะน้องให้ได้ แล้วเราก็ไม่เล่นหมาป่านานแล้ว หลายวันเลยตั้งแต่ดันแรงนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ได้มันสองเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ค่อยแต่ดันก็ไม่ค่อยบวกเท่าไหร่จะบวกแค่หนึ่งถึงสี่ครั้ง บวกหนึ่งบวกสี่อะไรประมาณนี้แหละ
พบศัตรูแล้ว
อันยาก็ ขยับมาใกล้ๆ ว้าว ตายค่ะเราก็ไม่ได้มีอะไรนะจะไปยิงเพื่อนเขาทำไม มาต่อต่อ ทุกคนก็สงสัยนะว่าแอปสีส้มๆเนี่ย คือแอปอะไรก็คือแอปที่เราอัดเกมนะคะเพราะว่า ฟีฟายของเรามันไม่สามารถอัดเกมได้ เราก็เลยต้องไปโหลดแอปส้มมานะคะ นะคะทุกคน งอน นี่ ต้องเขียวเหลืองฟ้าฟ้าจ้ะ
ไปตรงนั้น
ตอนนี้เรายังไม่ตายเลยทุกคนว่าเรายังเจอเนาะ เมื่อกี้เอาสอง
ไปตรงนั้น
คน เออเห็นไหมเชื่อยังเราชนะ ช่วงนี้แต่งตัวไก่ ไป โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย